สตีฟ แพริช ประธานสโมสรคริสตัล พาเลซ ได้เปิดเผยว่า สโมสรยินดีขายนักเตะให้กับทีมที่มีศักยภาพสูง หรือแม้แต่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พาเลซได้ปล่อยตัวไมเคิลโอลิเซ่ให้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ และยังมีข่าวลือเกี่ยวกับมาร์ค เกฮี ที่เกือบจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลแต่ไม่สามารถตกลงค่าตัวได้ เนื่องจากพาเลซต้องการค่าตัวถึง 70 ล้านปอนด์ แพริสยืนยันว่าพาเลซไม่ได้ขัดขวางการย้ายทีมของนักเตะ และพร้อมขายนักเตะให้กับสโมสรที่มีโอกาส และความทะเยอทะยานในการแข่งขันสูง เช่นนิวคาสเซิลซึ่งสามารถเข้าร่วมแชมเปี้ยนลีกได้ เราอยากขายนักเตะให้กับทีมระดับท็อป หรือสโมสรอย่างนิวคาสเซิลที่มีความทะเยอทะยาน แพริสกล่าว และเสริมว่าเราต้องการไปแชมเปี้ยนลีก แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถทำได้ เราเข้าใจ และเคารพความต้องการของนักเตะ และบางครั้งเราจำเป็นต้องเป็นทางผ่าน ให้พวกเขาได้ไปถึงเป้าหมายนั้น